และรางวัลที่หนึ่งนะคะสีเขียวค่ะ
อันนี้ยังไม่ติดเลย
ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาแสดงว่าไปแอบซุ่มฝึกซ้อม
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ยินหรอก
วันนี้ สามีจะพาไปลอยกระทงนะคะ ปีนี้เรา ตรงกับ ทำงานตรงกับกะเช้าเนาะ เลิก
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ งานลอยกระทงนะครับผม อยู่ที่อะไรนะเทศบาลพระอินทร์ราชาที่อยุธยานะครับผม
เทศบาล
แล้วก็หาที่ใกล้ๆที่ทำงานเรานะครับวันนี้มาเป็นวันลอยกระทง มาขอเข้ามาแม่น้ำคงคา นี่เราก็จะเดินเที่ยวงานก่อนจะลอยกระทงครับนี่ดูบรรยากาศงาน สวยๆทั้งนั้น โอ้ยเดี๋ยวจะพาดูชมงานครับถ่ายได้ที่ถ่ายได้ครับผมนี่ สวยมาก ไฟนะครับสวยสมัยนี้ไฟสวยมากจริง ไปดูบรรยากาศงานกันครับผม
สีชมพูแล้วก็สีส้มนะ
ฝนน้องเลย
ฮะ
คะ ตอนนี้
อ้วนอ่ะ
ฟ้าประทานพรลงมาแล้วนะคะ รดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์นิดนึงด้วยนะคะ
เมียอ้วนเอ้า อะไรน้ำอะไรอ่ะ
ฝนนะดิ
แค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ขอเชิญตัวแทนชุมชนนะคะ สีชมพูนะคะประกอบด้วยชุมชนหมู่บ้านสีทองนะคะชุมชน
ฝนก็เริ่มตกแล้ว
พัฒนาและชุมชนสิริ
บอกแล้วให้เอาร่มมาเป็นไง
ค่ะสีฟ้าประกอบด้วยชุมชนที่มาร่วมงานเข้าในร่มก่อนได้นะคะเดี๋ยวจะเป็นหวัดนะเป็นห่วงนะคะ
นี่ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ สงสัยต้องรีบลอยรีบกลับแล้วนี่กลับจากวัดแน่เลย
เพราะว่าโดนฝน
ลงเม็ดแล้วค่ะ
อันนั้นก็เป็น
ในช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะคะถ้าโดนฝนบ่อยๆเนาะ
ริมน้ำครับผมนี่น้ำที่เราลอยกัน
ช่วงนี้เรา เราเตรียมมอบรางวัลกันนะคะ
โอเคสงสัย
ฝนลงเม็ดค่ะ
ขอเชิญ
ต้องรีบ
แต่ละสีนะคะขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ
ถ่ายรีบกลับละ ไปกันเลยครับผม
อันนี้ตัวแทนสีอะไรคะ
ไปลอยกระทงกันดีกว่านี่ครับตอนนี้เราก็ได้ซื้อกระทงมาแล
ค่ะและรางวัลที่หนึ่งได้แก่
ได้กระทงมาแล้วค่ะ
้ว
เป็นอาหารปลานะคะ
อาหารปลาด้วยสวยด้วย แล้วก็จะไปลอยอยู่อันนี้ครับคือ
สวยเนาะ ดู
รณรงค์ธรรมชาติครับผมไม่ให้เป็นผลอะไรผลเสียต่อน้ำ
นี่มีดอกไม้ตรง
ค่ะและตอนนี้ เรามีท่านนายกอยู่ด้านข้างเป็นรางวัลใหญ่
เทียนตรงธูปด้วยนะคะ
เราลอยเราก็ต้องไม่ให้มีผลกระทบต่อน้ำครับเพราะว่าเราขอเข้ามาแม่น้ำคงคาครับ
นะคะ ให้ท่านเป็นผู้ รางวัลที่แข่งกันเมื่อตอนประมาณลุ้นกันมากเลยนะคะ
นี่ไงถ่ายตรงเนี้ยถ่ายแบบนี้ด้วยเออถ่ายน่ะถ่ายภาพนิ่งอ่ะ
ห้าฝีพายค่ะ
นี่
นะคะรางวัลที่สี่นะคะได้แก่สีส้มค่ะเรียนเชิญท่านนายก
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
มอบรางวัลเลยค่ะ
สวยเนี่ยเอาภาพนี้แหละลง
สีส้มนี่วินาได้ที่สี่นะคะปีที่แล้วมาแรงมากนะคะสีส้มปีนี้ตกอันดับไป
ไปครับไปลอยกระทงกันดีกว่า
แต่ก่อนอื่นเราต้องไปจุดธูปจุดเทียน
นะคะ
<laughs>
ก่อนนะคะ
เดี๋ยวอันเดียวสองคนครับ
ถูกแย่งชิงมาด้วย
น้ำจะได้ไม่เน่าเสีย
สีชมพูค่ะท่านที่สามนะคะสีชมพู
เสียงอาจจะดังหน่อยครับรบกวนหน่อยขออภัยด้วย
ไม่น่าเชื่อนะคะสีชมพู
ฝนหยุดแล้ววะอ้อยัง
สีชมพูอยู่ไหนคะ อ้าวสีชมพูไม่อยู่ สีชมพู รางวัลที่สองนะคะสีส้มค่ะ
เราก็จุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับ
และรางวัลที่หนึ่งนะคะสีเขียวค่ะ
อันนี้ยังไม่ติดเลย
ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาแสดงว่าไปแอบซุ่มฝึกซ้อมกันที่ไหนแน่นอนนะคะขอกราบขอบพระคุณท่านณรงค์ศักดิ์อัธวณิชท่านประธานสภาเป็นอย่างสูงนะคะ
จุดครับ โอเคติดแล้ว
ฝนหยุดแล้ว
เหลือใครเดี๋ยวหาไม่เจอ
ก็ยิ้มแล้วก็ต้องประคองไป
ยืมป้าคนที่เราซื้อกระทงมานะคะ
รางวัลที่สามนะคะได้แก่สีฟ้าค่ะ
สีสวยมากเลย
ครับ สาธุก่อนไหม
นะ
สาธุก่อน
รางวัลที่สองนะคะสีส้มค่ะ
ไม่ต้องไปนู่นเลยแค่นี้ก็พอ มันเป็น
แหมสีเขียวนี่ต้องนัดคุยกันหน่อยแล้วนะคะ
เข้าฐานเนี่ย เนี่ยเข้าไปได้
รางวัลที่หนึ่งได้แก่สีเขียวค่ะ
เข้าทางลัด
ว่าไปแอบซ้อมตอนไหนนะคะไม่ได้อยู่ใกล้คลองเลย มาเอารางวัลรองตลอดเลยนะคะ ขอกราบขอบคุณท่านสุรเดชจันทศรีท่านสมาชิกสภาเทศบาลเป็นอย่างสูงนะคะ
อธิษฐานก่อนนะครับ
แล้วก็มองต่อไปนะคะว่ามีท่านไหนนะคะตอนนี้นะคะน้ำมนต์
รู้สึก
หมดแล้วนะคะง่ายๆนะคะคุณท่านเลขานายกเทศมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะ
นะเดี๋ยวเขาจับเอง
ขอกราบเรียนเชิญท่านที่ปรึกษานะคะท่านร้อยตำรวจตรี
พอเราอธิษฐานเสร็จแล้วก็จะลอยกระทงกันแล้วครับผม
นี่นะคะ ปีนี้นะคะปีนี้ที่เราใส่แมสเพราะว่าเป็น
ต่อไปอย่างคู่ผสมนี้ก็
ปีแห่งโควิดครับผม
ขี่บนห่วงยางสองข้างสองคนนะคะ
ปีโควิดนะคะเราได้มาลอยกระทง
แล้วต้องสามัคคีกันด้วยคู่ผสมคำว่าคู่ผสมต้องชายกับหญิงชายกับหญิงนะคะที่สี่ได้แก่สีส้มค่ะ
ใส่แมสมาเพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่ กระทงของเรานะคะ
สิ่งไม่ดีก็ให้ออกจาก ตัวเราไปสิ่งมงคลครับ ให้มีแต่เจอในสิ่งดี
อันนี้
ที่สามนะคะสีเขียวค่ะ
พบเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมขายร่ำรวย ไปครับไปลอยกระทงกัน มาหินพอดี
ว่ามันจะล่นไหมอ่ะ
ไม่บอกหรอกเดี๋ยวเขาจับ
เดี๋ยวเขาถือตัวเองไว้
ค่ะและที่หนึ่งนะคะสีชมพูค่ะ
ได้ลงมาหินได้
ได้ตอนปล่อยลงไปด้วยนะ
เองลงมาคันเขาเนี่ย
ฮะ
ลงมาเออคัน แล้วก็ล่วงทั้งคู่นะ
ขอกราบขอบคุณท่านที่ปรึกษาศูนย์นะคะที่ได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลให้กับนักกีฬา
ไปเขาจะจับไว้
ไปแล
แล้วก็ขอ้บคุณตัวแทนทั้งสี่ท่านนะคะที่เป็นตัวแทน
ว เฮ้ยไม่ได้เอาตังค์ใส่เลย
นี่ไงเขาเตรียมไว้
ศูนย์ผู้เข้าแข่งขัน
เออ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเจนของเราด้วยค่ะ
ลืม
เชิญพักผ่อนนะคะ
4 บาทอ่ะ 2 บาทหรือ
ที่บอกก็
ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ
นี่นะคะ อ้าว
แล้วก็ตังค์ใส่ไปด้วยนะครับพอซื้อ
ต้องรีบไปลงทะเบียนหน่อยเนาะ เพราะเดี๋ยวเมื่อกี้เขาระบุว่า 3 ทุ่มครึ่ง
ไม่บัง
ความหมายเราอาจจะไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่ครับผมแต่ก็ทำตาม
น้องๆว่ามา 3 ทุ่มครึ่งนี่ คิดว่าน่าจะสัก
ประเพณีที่พ่อแม่เคยสอนไว้
ประเพณีโบราณนะคะ
ทุ่มครึ่งก็พอนะคะ
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นทุ่มครึ่งเราก็จะปิดโหวตแล้วนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนซึ่งมา
นะครับสิ่งไม่ดีก็ไปกับน้ำ
ลงทะเบียนแล้ว ผู้กองลงทะเบียน
นี่ครับ
ดอกได้เลยนะคะ
มีคนจุดครับผม
ค่ะก็ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวให้นางงามเราเตรียม
ไปแล้ว
สักครู่หนึ่งนะคะเตรียมตัวสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมีการเดิน
เพื่อวน
ของนางงามนะคะถูกต้องก็จะมาดูไหวพริบปฏิภาณ ถูกต้องนะคะ สวยอย่างเดียวไม่ได้สมัยนี้นะคะต้องสวยและ
ครับ ปลอดภัยต่อ
มีสมองนะคะแล้วก็ต้องเก่งด้วยเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะเราก็จะมีการตอบคำถามของนางงามทุกท่านนะคะจะเป็นการจับฉลากขึ้นมาเราจะไม่มีการรู้ตัวมาก่อนว่าตัวเองจะได้คำถามประเภทไหน
สัตว์น้ำครับ
พอได้คำถามประเภทไหนปุ๊บเราก็จะคาดเดาไม่ได้จะไม่มีการเตรียมคำตอบเพราะฉะนั้นจะต้อง
ดูบรรยากาศครับ
ใช้ไหวพริบส่วนตัวนะคะในการตอบคำถามนั้นได้ เพราะว่าสมัยนี้อย่างที่ว่านะเด็ก
ดึงไปก่อนเลย
เยาวชนเก่งๆเยอะๆใช่นะคะเมื่อก่อนแล้วนะเป็นประกวดแล้วก็มีการแสดงแต่เดี๋ยวนี้นะคะจะเป็นการ
ให้ดูบรรยากาศ สวยๆดูแม่น้ำครับผม
ให้ตอบคำถาม
มันจะริมคลอง
เพราะว่าพอได้รับคำถามปุ๊บก็จะรู้ว่า
ไม่ดูอะไร
ไหวพริบปฏิภาณของเยาวชนเป็นยังไงบ้าง
นู่นไปนู่นแล้ว
นี่
กระทงเราไปนู่นแล้ว
เมื่อกี้มีคนแอบกระซิบว่าไปดูกระทงมาแล้ว ไปแอบดูกระทงกันมานะคะไปเดินชมได้นะคะกระทงของเรานะคะเป็นของทั้งหมด
นู่นแล้วค่ะ
เป็นฝีมือของคนในชุมชนของเราทั้ง9 ชุมชนนะคะ
ชุมชน ใช่ ถูกต้องนะคะเป็นการสืบสานวัฒนธรรมเพราะฉะนั้น
ไว้สวย
อ้นถ่ายแบบนี้ได้ปะถ่ายเห็นว่ากระทงอยู่ในห่วงมือเนี่ย
กระทงที่เข้าประกวดเนี่ยจะมี เขาเรียกอะไรข้อจำกัด จะมี ข้อจำกัดว่าจะต้องใช้กระทงประเภทไหน
ใช้วัสดุจากธรรมชาติ
ใช่
และที่สำคัญคือเราให้ลอยได้ด้วย
ถูกต้องเราก็เลยจัด
ชายจัด
น้ำนะคะคลองเล็กๆนะคะเป็นคลองเล็กๆด้านหลัง
น้ำไว้ให้
ไปแล้วครับผม
เอามาให้ชมกันเลยว่า
สิ่งไม่ดีก็ออกจาก
ทำออกมาแล้วใช้ได้จริงๆเนาะเอาไป
ร่างกายเรา
ใช่เพราะว่า
ลอยได้จริง
จาก
ที่ผ่านมาเรา
เออลอยไปแล้ว
ไม่ได้ให้ลอยก็เลย
ๆ ใช่
อย่างนี้ทำยังไงก็ได้ใช่ไหม
พอเอาไปลอยจริงๆเอียงเลยนะ
ใช่ค่ะทีนี้เราก็พิสูจน์กันเลยสองท่านต่อไป
นะ
มีท่าน้ำทำเป็นท่าน้ำให้ลอย
เลยนะคะ
ให้คนลงไปลอยน้ำ
กระทง แต่เรามาทางลัดครับนี่
ลอยกระทงใกล้ๆอุ้ยนั่นไงเห็น
ดู มีช่องน้อยๆมาตรงนี้เราก็ลอดตามไฟมาอย่างเงี้ย
นี่กระทงเยอะแยะเลย
ครับก็ขอของภาคเช้า แล้วก็เชิญท่านคณะผู้บริหารนะครับนำโดยท่านนายกนะครับได้มามอบรางวัลให้กับ
ทุกคนก็ใส่แมสมากันนะคะ
ผู้ชนะใน การแข่งขัน
แล้วก็เป็นเวทีนางงามนพมาศ
กีฬาทางน้ำแต่ละประเภทที่เราได้แข่งขันกันในช่วงเช้านะครับ
กำลังประกวดอยู่แข่ง ขมักเขม้นเลยครับผม
ส่วน
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม
ขอความกรุณารบกวนท่านคณะกรรมการเช็ค
ก็เป็นคลิปมาลอยกระทงขอเข้ามาแม่น้ำคงคาครับผม
คำตอบ ว่า
ยังไงก็
ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยไปกับ
นางงาม ตอบคำถามนั้นๆนะคะถูกใจหรือไม่
แม่น้ำนะคะ
ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์
อย่างไรนะคะก็ ให้คะแนนนะคะทั้งในส่วนของคณะกรรมการและก็ประชาชนด้วยนะคะช่วยกันให้
ถ้าไม่ชอบก็ขอให้กดแชร์กันครับผม <laughs> กดแชร์กันเยอะๆครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผม และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
คะแนนของนางงามในเราในวันนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะขอเชิญผู้เข้าประกวดทั้ง9ท่านบนเวทีได้เลยค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับผมทุกคนกระซิบแล้วเนี่ย แล้วขอฝากภาพสวยๆอินเสิร์ตภาพสวยๆของงานลอยกระทงปีนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ขอเสียงปรบมือนะครับ ให้ผู้เข้าประกวดทั้ง9ท่านนะครับ
ผมไม่ได้ไปไหนไกลๆครับอยู่แค่บริเวณใกล้ๆทำงานแล้ววันจันทร์ก็ต้องทำงานใหม่ ขอตัวลาไปก่อนครับเราสองคนวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนจริงแล้ว
ตอนนี้ได้รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่ที่ทำการลง
บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
ลอยกระทงป
ทะเบียน ขวัญใจมหาชนในค่ำคืนนี้นะ
ี
63
ครับ
63ค่ะ
คูปองที่เรา
จำไม่ได้แล้ว
ทำงานแบบลืมวันลืมคืน
ได้เตรียมไว้ให้กับทุกท่านลงทะเบียนตอนนี้หมดแล้วนะครับ
อย่าลืมกดติดตามนะครับผม บ๊ายบายไปแล้ว